ทรงเห็นลู่ทางที่จะช่วยเหลือปวงสัตว์ ภิกษุทั้งหลาย ครั้งหนึ่ง ที่ตำบลอุรุเวลา ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ที่ต้นไทรเป็นที่พักร้อนของเด็กเลี้ยงแพะ เมื่อเราแรกตรัสรู้ได้ใหม่ๆ ความปริวิตกแห่งใจได้เกิดขึ้นแก่เรา ขณะเข้าสู่ที่กำบังหลีกเร้นอยู่ ว่านี้เป็นหนทางอันเอก เพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงเสียซึ่งความโศกและปริเทวะ เพื่อความตั้งอยู่ไม่ได้ แห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญายธรรม เพื่อทำนิพพานให้แจ้ง ทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ สี่เหล่าไหนเล่า คือ ภิกษุเป็นผู้มีธรรมดาตามเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย เห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ เป็นผู้มีเพียรเผาบาป มีสติสัมปชัญญะ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกได้ นี้แหละ ทางทางเดียว ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้น สหบดีพรหมรู้ปริวิตกในใจของเรา จึงอันตรธานจากพรหมโลก มาปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเรา รวดเร็วเท่าเวลาที่บุรุษแข็งแรง เหยียดแขนออกแล้ว งอเข้าเท่านั้น ครั้งนั้น สหบดีพรหมทำผ้าห่มเฉวียงบ่า น้อมอัญชลีเข้ามาหาเรา แล้วกล่าวกะเราว่า อย่างนั้นแล พระผู้มีพระภาค อย่างนั้นแล พระสุคต นั่นเป็นทางอันเอก เพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงเสียได้ซึ่งความโศกและปริเทวะ เพื่อทำนิพพานให้แจ้ง แล้วได้กล่าวคำอันผูกเป็นกาพย์ว่า พระสุคต ผู้มีธรรมดาเห็นที่สุด คือความสิ้นไปแห่งชาติ ผู้มีพระทัยอนุเคราะห์สัตว์ด้วยความเกื้อกูล ย่อมทรงทราบทางเอก ซึ่งเราพระอรหันต์ได้อาศัยข้ามแล้วในกาลก่อน และกำลังข้ามอยู่ และจะข้าม ซึ่งโอฆะได้ ดังนี้